สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เรามาอยู่กันในคอนเทนต์ของเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีปีใหม่นะครับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับก็ในคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับของปี 2024 เลยนั่นเองนะครับก็เปิดฉากนะครับด้วยคลิปของการ spoil การอัปเดตนะครับในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงนะครับรายละเอียดการอัปเดตนะครับครั้งแรกของเกม Creature of Sonaria ในปี 2024 กันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในการอัปเดตครั้งแรกของปี 2024 เนี่ยนะครับทางเกมหรือว่าทางผู้พัฒนา Creature of Sonaria เนี่ยนะครับจะใส่อะไรหรือว่าเพิ่มอีเวนต์อะไรใหม่ให้เราเนี่ยนะครับสามารถจะเล่นในเกมได้บ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็รบกวนเพื่อนนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok หรือว่ามีบัญชี TikTok เนี่ยนะครับก็ฝากเข้าไปกดติดตามนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับในช่อง TikTok กันได้นะครับเพื่อนๆยังไงฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับเพื่อนๆรายละเอียดการอัปเดตนะครับของเกม Creature of Sonaria ครั้งแรกนะครับในปี 2024 กันเลยดีกว่าครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงรายละเอียดของเกม Creature of Sonaria ที่จะทำการอัปเดตนะครับในครั้งถัดไปนะครับคือการอัปเดตในครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับก็จะทำการอัปเดตในวันเสาร์นะครับที่ 6 เวลาประมาณตี 5ถึง 10 โมงเช้านั่นเองนะครับก็จะเป็นเวลาในการอัปเดตโดยเฉลี่ยของเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นการอัปเดตครั้งแรกในปี 2024 เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในการอัปเดตครั้งนี้ที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับตั้งใจจะทำเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นไปที่การเพิ่มตัวละครใหม่แล้วก็การรีเมคนะครับหรือว่า remodel นะครับของตัวละครเก่าๆนะครับเพื่อนๆที่มันยังดูไม่ค่อยโอเคหรือว่าดูแข็งเกินไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละหัวข้อกันเลยแล้วกันนะว่าในการอัปเดตครั้งถัดไปเนี่ยมีหัวข้อนะครับหรือว่ารายละเอียดอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับหัวข้อแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมคริสต์มาสนั่นเองนะครับซึ่งในกิจกรรมคริสต์มาสสำหรับสัปดาห์นี้ที่จะทำการอัปเดตเนี่ยนะครับทางเกม Creature of Sonaria จะทำการลบกิจกรรมคริสต์มาสนะครับออกจากตัวเกมนะครับหลังจากที่ทำการอัปเดตแล้วนั่นเองนะครับหมายความว่าหลังจากที่ทางเกมเนี่ยนะครับทำการอัปเดตในวันเสาร์นี้เนี่ยนะครับตัวกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยก็จะไม่อยู่ในเกมแล้วนั่นเองนะครับหมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับต้องทำการใช้เจ้าตัว Candy Cane หรือว่าแลกของรางวัลนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการทำ mission ต่างๆเพื่อรับตัวละครที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับต้องการให้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าหลังจากที่ทางเกมเนี่ยนะครับอัปเดตในวันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้วเนี่ยนะครับตัวกิจกรรมคริสต์มาสนี้เนี่ยก็จะถูกลบออกจากเกมไปนั่นเองนะครับรวมไปถึงเจ้าตัว Candy Cane นะครับหรือว่าเจ้าตัวลูกอมที่ใช้แลกของในกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยของเพื่อนๆเนี่ยก็จะถูกลบออกไปจากเกมพร้อมกับกิจกรรมคริสต์มาสเลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยหากเพื่อนๆเนี่ยยังดองเจ้าตัว Candy Cane ไว้อยู่หรือว่ายังทำ mission นะครับตัวละครที่เพื่อนๆเนี่ยชื่นชอบยังไม่เสร็จเนี่ยนะครับก็แนะนำให้รีบทำกันอีกสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะว่าก็จะมีเวลาอีกประมาณ 1 วันกว่าๆเท่านั้นเองนะครับที่เราจะสามารถเล่นกิจกรรมคริสต์มาสนี้ได้อยู่นั่นเองนะฮะและในส่วนที่2นะครับก็จะเป็นในส่วน ของตัวละครใหม่นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครนะครับที่เป็นตัวแรกเลยนะครับที่จะถูกอัปเดตเข้ามาในปี 2024 นั่นเองนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะมีตัวละครใหม่ถึง 2 ตัวด้วยกันนั่นเองนะครับตัวแรกเนี่ยนะครับมีชื่อว่าเจ้า Torcherouk นั่นเองนะครับโดยเจ้า Torcherouk หรือว่า Torcherouk เนี่ยนะครับเพื่อนๆเป็น creature นะครับที่จะถูกอัปเดตเข้ามานะครับให้อยู่ในร้านค้า Artifact หรือว่าร้านค้าที่ทางเกมเนี่ยนะครับชอบตั้งราคาตัวแบบเวอร์ๆที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับโดยเจ้า Torcherouk เนี่ยนะครับก็จะอัปเดตเข้ามานะครับให้อยู่ในเงื่อนไขนะครับของ Fire Artifact นะครับหรือว่า Artifact แห่งไฟนั่นเองนะครับหมายความว่าหลังจากที่ทางเกมอัปเดตเนี่ยนะครับแล้วก็เพิ่มเจ้า Torcherouk เพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับราคาของมันเนี่ยนะครับจะต้องถูกตั้งแบบเวอร์ๆอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เราเนี่ยนะครับต้องไปทำเงื่อนไขของ Artifact นะครับเพื่อหาเจ้าตัว Artifact ในการนำมาลดราคาของเจ้า Torcherouk นั่นเองนะฮะซึ่งเงื่อนไขในการได้รับ Artifact ของเจ้า Torcherouk เนี่ยนะครับผมก็เดาว่าน่าจะเกี่ยวกับการเล่น creature นะครับที่เป็นประเภทไฟอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับชื่นชอบหรือว่าชอบรูปร่างของเจ้า Torcherouk เนี่ยนะครับก็แนะนำให้หา creature นะครับที่มีความเกี่ยวข้องนะครับกับไฟเอาไว้แล้วกันนะครับยกตัวอย่างเช่นเจ้าโวนัวนะครับหรือว่าจะเป็น creature ตัวอื่นก็ได้นะที่มีลักษณะเป็นคล้ายๆกับสิ่งมีชีวิตที่เกี่ยวกับไฟอะไรทำนองนี้ก็แนะนำให้เตรียมเอาไว้นะครับเพื่อที่จะเอาไว้หานะครับเจ้าตัว artifact ของเจ้า Torcherouk แล้วก็นำมาลดราคาของมันนั่นเองนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับมีชื่อว่าเจ้า Dabaemura นั่นเองนะครับโดยเจ้า Dabaemura เนี่ยนะครับจะเป็น creature อีกหนึ่งตัวนะที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับให้อยู่ในร้าน artifact ด้วยเช่นกันนะแต่ว่าเจ้า Dabaemura เนี่ยนะครับจะอยู่ในเงื่อนไขของ Warden Artifact นั่นเองนะครับถ้านึกไม่ออกก็ให้นึกถึงเจ้ากาโทคัสละกันนะครับก็จะเป็นการให้เราเนี่ยนะครับทำเงื่อนไขของเจ้าตัวแท่นนะครับของ Warden บริเวณรอบๆ map นั่นเองนะครับแต่ว่ายังไม่รู้นะว่าเงื่อนไขในการได้รับ Artifact ของเจ้า Dabaemura เนี่ยนะครับมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับแต่ก็แน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าเป็น Warden Artifact แล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องมีเงื่อนไขที่เกี่ยวกับแท่นบูชาของ Warden อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะเกี่ยวกับวิธีการทำ Artifact ของเจ้า Dabaemura นะครับแต่ว่าถ้าให้ผมเดาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการทำเงื่อนไขนะครับที่เกี่ยวกับ creature ประเภทกินพืชอย่างแน่นอนนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ทำการอัปเดตเจ้ากาโทคัสเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นเงื่อนไขที่เกี่ยวกับ creature ประเภทกินเนื้อใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยนะครับเจ้า Dabaemura เนี่ยผมขอเดาว่าน่าจะเป็นเงื่อนไขที่เกี่ยวกับ creature ประเภทกินพืชหรือไม่ก็อาจจะเป็น creature ประเภท omnivore หรือว่ากินทั้งพืชกินทั้งเนื้ออย่างแน่นอนนะครับดังนั้นก็แนะนำให้เตรียมตัวละครนะครับที่เป็นประเภท omnivore หรือว่า herbivore ไว้ละกันนะครับผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนนะครับและในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการรีเมคนะครับหรือว่า remodel ตัวละครเก่าๆที่ทางเกมเนี่ยนะครับเขาตั้งใจจะทำตัวละครตัวนั้นเนี่ยนะครับให้ดูดีแล้วก็ดูสวยงามยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวแรกเลยเนี่ยนะครับที่เพื่อนๆกำลังให้ความสนใจกันอยู่เลย แล้วก็คอมเมนต์กันมาแล้วก็สอบถามกันเข้ามาแบบไม่หยุดเลยนะครับก็คือเจ้า Kendyll นะครับหรือว่าเจ้าจระเข้ของเรานั่นเองนะครับโดยเจ้า Kendyll เนี่ยนะครับก็ถูกประกาศออกมาประมาณ 1-2 อาทิตย์แล้วนะว่าจะถูกทำการ remodel หรือว่ารีเมคนั่นเองนะครับซึ่งโมเดลใหม่ของเจ้า Kendyll เนี่ยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเท่ มากๆเลยนั่นเองนะครับก็รู้สึกว่าจะถูกทำให้เป็น creature ประเภท2ขาเหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วก็หน้าตาเนี่ยนะครับดูดุร้ายแล้วก็ดูโบราณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งเจ้า Kendyll เนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะถูกปล่อยออกมาให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะเล่นกันได้เลยหรือเปล่านะครับหรือว่าอาจจะยังพัฒนาอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้า Kendyll เนี่ยนะครับไม่เรียกว่าเป็นการ reanimation นะเพราะว่าเจ้า Kendyll เนี่ยนะครับจะถูกปรับปรุงนะครับทั้งหน้าตารูปร่างนะครับรวมไปถึงท่าเดินต่างๆ แล้วก็ ability ต่างๆเนี่ยนะครับเหมือนกับทำใหม่หมดเลยนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Kendyll นั่นเองนะตัวถัดไปนะครับก็คือเจ้าอันนี้นั่นเองนะครับหรือว่าเจ้า creature สาย heal ตัวจิ๋วของเรานั่นเองนะครับซึ่งเจ้าอันนี้เนี่ยนะครับตอนนี้ข่าวก็มีเพียงแค่เป็นวิดีโอนะครับเกี่ยวกับท่าเดินของเจ้าอันนี้ออกมานั่นเองนะครับก็ไม่รู้ว่าจะถูกนำเข้ามาให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะเล่นในเกมกันได้ตอนไหนนั่นเองนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้าคลาตานั่นเองนะครับเจ้าคลาตาเนี่ยก็จะถูก reanimation ใหม่นะครับการทำแอนิเมชันในการเดินใหม่ให้ดูสวยงามแล้วก็ดู smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะถัดมานะครับเป็นเจ้าโทฮูโคสนะครับหรือว่าเจ้า Deaf Creature หรือว่าเจ้าตั๊กแตนที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับโดยเจ้าโทฮูโคสเนี่ยนะครับก็จะถูก reanimation นะครับเกี่ยวกับท่าเดินนะครับแล้วก็ท่าวิ่งใหม่นั่นเองนะครับให้ดู smooth แล้วก็ดูดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับรวมไปถึงเจ้าโยศกนะครับหรือว่าเจ้าปีศาจหิมะของเรานั่นเองนะครับก็จะถูก reanimation นะครับเกี่ยวกับท่าเดินนะครับเพื่อนๆให้ดู smooth แล้วก็ดูเท่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าโยศกนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาก็จะเน้นไปที่การ reanimation นะครับหรือว่า remodel creature ตัวเก่าๆเนี่ยนะครับให้ดูสวยงามนะครับแล้วก็ดูดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งหากเราเนี่ยนะครับมี creature เหล่านี้อยู่แล้วเนี่ยนะครับหลังจากที่ทางเกมนำเจ้า creature ที่ถูกรีเมคหรือว่า remodel เนี่ยนะครับเข้ามาภายในเกมแล้วเนี่ยนะครับ creature ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็จะถูกปรับเปลี่ยนไปเลยนั่นเองนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อใหม่นะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับรายละเอียดในการอัปเดตของสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับก็จะมีใน 2 ส่วนก็คือเกี่ยวกับกิจกรรมคริสต์มาสนะครับที่จะถูกนำออกในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ในส่วนที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของตัวละครใหม่นะครับทั้ง 2 ตัวนะครับอย่างเช่นเจ้า Torcherouk นะครับแล้วก็เจ้า Dabaemura นั่นเองนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของการรีเมคนะครับแล้วก็ reanimation นะครับ creature ที่เป็นตัวละครเก่าๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับสำหรับอัปเดตในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็รู้สึกว่าจะต้องไปไล่ทำร้านค้า Artifact กันอีกแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะหลังจากที่ทางเกมอัปเดตว่าในส่วนของร้านค้า Artifact เนี่ยนะครับมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมเนี่ยนะครับก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะครับและหลังจากที่ทางเกมอัปเดตเดี๋ยวเรามาดูนะครับเพื่อนๆรายละเอียดในการทำร้านค้า Artifact กันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับเพื่อนๆฝากร้านไว้ท้ายคลิปด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ creature สายพันธุ์ต่างๆนะครับรวมไปถึงเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อนะครับ creature สายพันธุ์ต่างๆได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นั่นเองนะครับทางเราเนี่ยมี creature มากกว่า 100 สายพันธุ์นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกซื้อได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยให้เพื่อนๆสามารถที่จะซื้อแล้วก็นำไปซื้อของหรือว่าแลกของรางวัลได้อีกด้วยนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจเลยนั่นเองนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ